สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ ฮะวันนี้ก็เป็นอื่นไปไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะครับ นอกจากเราจะต้องมาเปิด Pandora Key นะครับ Number one ด้วยกันนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่บอลด้วยนะครับที่สนับสนุน กุญแจนะครับจำนวน 2,000 ดอกนะครับให้กับ Crypto Rock มาทำคอนเทนต์นะฮะครับผม นอกจากพี่บอลนะครับจะส่งกุญแจมา 2,000 ดอกแล้วนะฮะพี่บอลยังส่งเครื่องรางของขลังฮะนะครับนั่นคือ อะไรเนี่ย น้ำเต้ากันภัยเสริมโชคเสริมทรัพย์ครับผม แม่พี่บอลก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยดวงไม่ค่อยจะมีนะต้องเอาของมาเสริมโชคเสริมลาภเสริมโภคทรัพย์ของเราหน่อยนะครับซึ่งสินค้าของชิ้นเนี่ยพี่บอลก็ได้มาจาก Bitkub Chain ฮะนะครับรู้สึกไปร่วมกิจกรรมเสี่ยง CMC อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วพี่บอลก็ได้มาตั้งแต่นั้นนะเรียกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนเลยฮะนะครับเปิดอะไรก็มีแต่เรียกว่าชีวิตรุ่งเรืองสดใสเสริมโภคทรัพย์ตลอดเวลา นะครับแต่ไม่รู้มันจะแบบว่าส่งผลมาถึง Crypto Rock หรือเปล่าสิพี่บอลนะส่งมาแต่ภาพอย่างนี้นะต้องส่งของจริงมาฮะนะครับนะต้องขอบคุณพี่บอลมากๆนะครับ ทีนี้ล่ะเพื่อนๆนะครับถึงเวลานะครับกล่อง Pandora Box Number 1 เนาะนะฮะเรียกว่าเอาเรานับแค่ Tomato Seed Corn Seed Cabbage Seed Carrot Seed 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 ทั้งหลาย seed เนี่ยนะฮะ รวมไปแล้วเกือบ 70% ละ นะ นอกจากนั้นยังมี Mangosteen นะครับมี Honey นะครับมี Empty Bottle นะฮะ รวมกันไปรวมกันมานะครับ มันไปสัก 70% ละนะครับ อีก 15% นะครับ มันก็คือพวกแหวนนะครับ พวกแหวนพวก ชุด costume ชุดนอนนะครับ blue pyjamas costume blue pyjamas hat นะฮะชุดนอนต่างๆ 2.5% นะครับผมเปิด 20 กล่องถ้าตามหลักสถิติแล้วนะครับถ้าผมไม่เกลือจนเกินไป นะครับอย่างน้อยแหวนต้องมานะเพื่อนๆนะแหวนต้องมา ถ้ามันไม่มานี่ ผมบอกพี่บอลเลยนะว่าพี่บอลจะเอามังคุดกี่กิโลนะครับช่วงนี้บอกพี่บอลเลย อะไรนะ energy มันหายากโอ้กว่าจะได้แอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวใช่ไหม เราเอานี่แหละทาน mangosteen ครับพี่บอลดี20 กล่องคูณ5 100 ลูกเดี๋ยวผมโอนไปเลยนะครับ100 ลูกนะครับรับรอง อ่ะนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะเพื่อนนะผมนะครับ ประมาณตามหลักการทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับ รวมกับความรู้สึกส่วนตัวนะครับ สุดท้ายแล้วใช้ความรู้สึกส่วนตัวผมว่าเปิดทีละ5กล่องฮะกำลังดีนะครับมีอยู่20กล่องใช่ไหม เราเอาทีละ5กล่องนะครับลุ้นได้4ทีอ่ะไปเริ่มกันเลยเพื่อนๆนะครับตอนนี้กุญแจเราพร้อมแล้วพี่บอลโอนมาให้ผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แล้วก็ผมเปิดช้านี่ความจริงไม่ใช่อะไรนะ กะว่าให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันสกัดเกลือออกไง เอาเกลือออกเอาเกลือออกเนาะปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะผมไปดูในเฟซกลุ่มไก่หมุนบ้างกลุ่มสายฟรีขี้เหงาบ้างใน Discord บ้างโอ้โหแต่ละคน relic ฮะ ไม่รู้ว่าสกัดเกลือหรือว่าของระดับ relic มันจะหมดนะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะ นะเรารีบดีกว่าเรารีบดีกว่าเดี๋ยวของหมดเดี๋ยวของหมด ไปที่ไหนฮะ shop ใช่ไหม มานะครับซื้อเลยฮะ20กล่องครับไม่มีเสีย transaction นะครับ20กล่อง พาบไปเลย นะครับ โอเคนะฮะ เราก็มาเปิดใกล้ๆตุ๊กตานำโชคนี้ละกันเนาะน้อง Pandora Monster ป่ะโอ้ดูน่ารักใช่ นะครับ ชอบกระดุกกระดิกไปมา อยากเอามาทำเป็น character เลยทีเดียวนะ อ่ะทำไมอ่ะทำไม2ทีอ่ะกล่องซื้อ1กล่อง confirm 1ครั้งเหรอโอ้โหผมต้องกดอย่างนี้20ทีเหรอ ใช่ไหม คลิปมันจะนานนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะหลับก่อนนะ ยังไงฮะนะครับเดี๋ยวรอดูนะ <laughs> ตายแล้วอย่างงี้เดี๋ยว หมดแล้วใช่ไหมหมดเถอะนะมาเถอะ อยู่ที่ไหนฮะ อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กล่องสวยงามดูมีราคา ดูมีมูลค่ามีราคานะครับ อ่ะเราไปกันเลยฮะ5กล่องแรกเปิดข้างๆน้องนี่แหละนะครับ เอาก็ว่าผมได้แหวนเนี่ยก็ดีใจมากๆแล้วนะครับสำหรับส่งคืนให้กับพี่บอลนะครับ มาสักวงหนึ่งอ่ะอย่างน้อยมาสักวงหนึ่งนะครับอย่าให้ผมต้องแบบเสียน่งเสียหน้านะไหนๆก็มีน้ำเต้านะครับนำซับมาแล้วนะน้ำตับเนี่ย <laughs> น้ำตับเหนียว น้ำเต้าเหนียวซับนะครับอ่ะมาครับไปฮะ5กล่องแรกไปเลยครับลุยฮะเพื่อนๆป้าบวิ่งพึบ ไก่เขียวนี่คือไม่เสีย transaction นะเสร็จไปแล้วหนึ่งปึ๊บ โอ้โหพี่บอล มันต้องอย่างนี้ฮะกล่องแรกก็มาเลยโอ้โหสุดยอดนี่คือ 5% นะ5% จาก 100% นะโอ้ อะไปกันต่อไปกันต่อโชว์ลิงนะครับ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย <laughs> เริ่มท่าไม่ค่อยดีนะ ไปกันต่อกล่องที่3ฮะ โอ้โหขาวมาอย่างนี้นะ นะไม่เป็นไรเรียกว่ากล่องแรกเราสบายใจไปแล้วเรามีของคืนพี่บอลแบบว่าใช้ได้ใช้ได้อยู่นะ relic ต้องมาดิ relic มาหน่อยได้ไหม ทองทองอะไรเงี้ยโอ้โห ปวดฮะ เหนียวซับเฮ้ยพี่บอลมันเหนียวเฉพาะกล่องแรกหรือเปล่าฮะพี่บอลไม่ได้บอกสูตรมาด้วยนะอ่ะ นะครับเราเปิดนี่นะอะไรนะ น้ำเต้ากันภัยเสริมโภคทรัพย์ฮะอ่ะกล่องที่5ครับ ผมว่าพี่บอลได้สีดครบทุกประเภทแหละนี่ไม่ซ้ำเลยนะไม่ซ้ำเลยนะบลูเบอร์รี่ใช่ไหม เนี่ยมา tomato ละนะครับไม่ซ้ำเลยเดี๋ยวผมว่าได้ครบทุก seed เลยนะพี่บอลนะ อ่ะนะครับเรียกว่า5กล่องแรกโอเคอยู่โอเคอยู่เฮ้ยได้ลิงมาอันหนึ่งเอาไปดูคุณสมบัตินิดนึงนะครับ All Fish Value 7% Monster Spawn Rate 4% Smashing Damage บวก2แม่นะ พี่บอลไม่ใช่สายนี้ด้วยดิเฮ้ยอาจจะยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องเอา วงใหม่นะพี่บอลนะไหนผมลองใส่ดูหน่อยนะฮะ พี่บอลแหวนใส่แล้วมันถอดไม่ออกฮะ ครับมันติดนิ้วฮะพี่บอลขอโทษทีฮะนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอยืมใส่นำโชคแป๊บหนึ่งพี่บอลเดี๋ยววงต่อไปมันจะมาไงพอใส่วงหนึ่งปั๊บอีกวงมันต้องเรียกมาแล้วแหละนะครับ อ่ะมาต่อครับเปลี่ยนที่กันนิดนึงเพื่อนๆ ไปไหนดีไปเปิดกลางหมู่บ้านกันบ้าง ไปเปิดกลางหมู่บ้าน เฮ้ยไปเปิดตรงนี้ดีกว่าผมนึกออกละ ตรงที่พี่พงษ์เขาไป อัพมาหมายถึงอัปเกรดมานะอัปเกรดมาไม่ใช่ <laughs> นะเพื่อนๆจำคลิปนั้นได้ไหมโอ้คลิปนั้นนี่แบบว่า สนุกมากเลยนะ นะครับ แถวๆนี้ได้ไหมแถวๆนี้ต้องเปิดตอนดึกๆด้วยนะตอนนั้นนะโอ้มาอัปเกรดมาแถวๆนี้นะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆนะฮะ อีก5กล่องนะครับอีก5กล่องอีก5กล่อง ไปครับลุย ตำแหน่งมันดีตำแหน่งมันดีผมบอกเลยสีม่วงสีทอง ต้องผ่องอำไพออกมาบ้างนะครับณตำแหน่งนี้นะ มาดูกล่องที่หนึ่งฮะ อุ้ยขาวมาเลยอุ้ยนี่ยังไม่ซ้ำจริงๆนะพี่บอล cabbage tomato blueberry โอ้โห โอ้โห corn พี่บอลผมเริ่มกดดันว่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน อุ้ยอุ้ย เฮ้ยแหวนมันต้องมาสัก 2-3 วงเนี่ยให้พี่บอลเขาหน่อยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวหมดแล้วเหรออันนี้หมดแล้วเหรอเดี๋ยวหรือผมค้างฮะ เกมค้างอ่ะเดี๋ยว อ้าวเราได้อะไรอ่ะ เดี๋ยว เกมค้าง ขออนุญาตเดินก็ไม่ได้ด้วย อ๋อมาแล้วมาแล้ว สุดยอดครับ 2.5% พี่บอลครับ พี่บอลไม่ต้องกลัวว่าแฟนพี่จะแย่งแล้วนะ นะครับมีของให้แฟนพี่แล้วฮะ blue pyjamas hat ฮะ โอ้โห พี่ผมบอกเพื่อนๆเลยนะผมบอกเพื่อนๆเลยว่าเดี๋ยวจบไลฟ์นี้เปิดประมูลน้ำเต้าเหนียวซับเสริมโภคทรัพย์โภคลาภจริงๆเดี๋ยวเปิดประมูลเลยนะฮะ เริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับประมูลเพิ่มทีละ 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวบอกเลยนะเดี๋ยวเปิดประมูลเลยนะพี่บอลโอเคไหมนะ มาไปกันต่อครับเพื่อนๆเฮ้ยนี่ยังไม่หมดด้วย โอ้ cabbage seed นะ นะฮะ <coughs> อ่ะโอ้เรียกว่าทุกครั้งที่เปิดทีละ5กล่องนี่เราจะเรียกว่ามีของดีได้อย่างละ1อันเนาะครั้งแรกแหวนครั้งที่2เราได้ pyjamas ระดับ legendary ใช่ป่ะมาละ อ่ะมาเปิดตรงนี้กันแล้วกันนะเพื่อนๆนะแต่ผมเปิดตรงนี้ทีไรนะมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อ่ะนะมาลองกันหน่อยนะเพื่อนๆนะมาไปกันเลยฮะทีละ5กล่องเหมือนเดิมนะครับทีละ5กล่องเหมือนเดิมโอ้เหมือนเชนมันช้าๆมีปัญหานิดนึงเพื่อนๆรัวเปิดกันอยู่ป่ะฮะนะครับ พร้อมไหมฮะ มาครับน้ำเต้าเหนียวซับ ขอระดับ relic สัก1ชิ้นหนึ่งนะให้พี่บอลเขาได้ อิ่มอกอิ่มใจนะ มาครับไปฮะ ปึ๊บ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  ชิ้นที่1ครับ โอ้ขาวมาเลยขาวมาเลย โอ้ย ฟีดพี่ชักจะเยอะไปแล้วนะผมว่า <laughs> เดี๋ยวก่อน โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้โหม่วงมาไงไอเราก็นึกว่าแบบว่าแหวนไง มังคุดมาแล้วพี่ดีใจด้วยนะครับ ได้1โลแล้วนะครับ5ลูกโลหนึ่งพอดีนะ อันถัดไป เฮ้ยอย่าโอ้โหสีดเยอะเลยฮะนะครับ เอาละชุดสุดท้ายผมไปเปิดณจุดที่ผมว่ามันเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วกันนั่นคือข้างลุงเมเยอร์ฮะนะครับพาผมมูนมาหลายทีละไปกันครับหาลุงเมเยอร์กันนะ5กล่องสุดท้ายนะครับ มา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  สวัสดีครับลุงครับนะฮะ ตรงนี้แหละเพื่อนๆนะครับ5กล่องสุดท้ายครับนะ เอางี้ ต้องใส่ผมรู้แล้วเมื่อกี้พอใส่แหวนปั๊บ pyjamas มาใช่ป่ะเดี๋ยวใส่ pyjamas ปุ๊บ relic มาชัวร์พี่บอลเชื่อผม มาเลยมาเลย ไหนชุดนอน cosmetic อ่ะใส่หมวกเข้าไปฮะ โอ้น่ารักเลยพี่บอลผมว่ามันถอดไม่ออกอีกแล้วแหละ หัวผมมันใหญ่แล้วแบบพอใส่หมวกปั๊บดึงไม่ขึ้นนะแหวนด้วยตอนนี้นิ้วมันล็อกนิ้วมันใหญ่อะกับหมวกดึงไม่ออกเลยตอนนี้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะพี่บอลเนาะ <laughs> อ่ะมาเพื่อนๆ5กล่องสุดท้ายนะครับเรียกว่าแต่งตัวเหนียวซับมาเต็มที่แล้วนะครับ มาดูกันฮะ สาธุนะครับ ขอให้อย่างน้อยก็เป็นแหวนอีกสักวงหนึ่งนะครับเป็นสายที่พี่บอลเขาเล่นนะครับแล้วก็ หรือไม่ก็เป็นระดับ relic มาเลยก็ได้นะถึงแม้มันจะ 0.05 ผมเข้าใจแหละมันยากนะแต่ก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะถ้าผมเปิดได้ก็ถือว่าโอ้ เป็นบุญนะนะไปเลยครับลุย เดี๋ยวผมจะรอให้ไก่วิ่งให้เสร็จก่อนเลยนะ ปั๊บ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  ไปครับ โอ้โห pyjamas เหนียวซับไหม อุ้ย โอ้จะครบจริงๆนะเนี่ยเอาไปพูดเล่นนะเนี่ยคอฟฟี่ก็มาเนี่ย บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ อีก2กล่องอ่ะพี่บอลอยากให้แหวนได้พี่จริงๆนะถ้าเลทเนี่ยแหวนต้องมาอีกสักวงนะอีกสักวงนะอีกสักวง โอ้ย empty bottle ผมว่าไอ้แถบบนนี่พี่จะครบแล้วอ่ะจริงๆครบแล้วนะเนี่ยครบแล้ว <laughs> ชิ้นสุดท้ายครับเพื่อนๆ พี่บอลครับผมทำดีที่สุดแล้ว <laughs> นะครับ นะฮะก็ผมถือว่าผมพยายามแล้วนะพี่บอลนะ นะครับ ก็อ่ะอย่างน้อยได้แหวนสักวงหนึ่งนะผมละใจหายเลยพี่บอลถ้าผมบอกตรงนะแหวนไม่มากับหมวกไม่มานะ โอ้ผมรู้สึกผิดกับพี่บอลแบบไม่รู้จะ ทำยังไงดีเลยนะ นะฮะ นะครับอย่างน้อยอ่ะมีแหวนสักวงหนึ่งนะ แต่มันเหมือนไม่ใช่สายที่พี่บอลเล่นเนาะ แต่อย่างน้อยมีตกปลาป่ะแบบว่าเพิ่มอะไรไม่รู้มันอาจจะพอช่วยได้ป่ะนะพี่บอลนะ กับหมวกนี่พี่บอลน่าจะมีไปแบ่งแฟนแล้วนะฮะนะครับอ่ะโอเคครับพี่บอลขอบคุณพี่บอลมากๆนะที่แบบสนับสนุนกุญแจเข้ามานะครับจำนวน 2,000 ดอกเนาะให้ทางผมได้ทำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ขึ้นมาให้กับเพื่อนๆได้ลุ้นนะลุ้นไปด้วยผมเองก็ตื่นเต้นนะบอกตรงแบบ กลัวมันจะออกมาเป็นซีดหมดไงนะครับออกมาเป็นซีดหมดนี่ผมโอ้ทำหน้าไม่ถูกเลยนะไม่รู้จะคืนโอ้จะยังไงกับพี่บอลดีเนี่ย <laughs> นะครับโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ